ได้ละค่ะ ได้ละ อ่ะ พร้อมหรือยังคะ โอ้ย เลยมา 10 กว่านาที เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ขอโทษด้วยนะคะ <laughs> เน็ตครูติ๋มค้างลูกนะคะ เราจะเริ่มของบทที่ 5 นะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนของคำศัพท์ไปแล้วใช่ไหมคะ แล้ววันนี้เราจะมาอ่านบทที่ 5 น้องอ่านอยู่ที่บ้านนะลูกนะคะ อ่านจากจอครูติ๋มก็ได้ หรือว่าจะอ่านจากหนังสือภาษาพาทีก็ได้นะคะ หน้า 64 ค่ะ หน้า 64 ถ้าอ่านจากจอได้ก็อ่านจากจอครูติ๋มเลยนะคะ
ครูครับ ทำไมมันเป็นแค่ครึ่งหน้าครับ
ไปแค่ครึ่งหน้า เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเอาเต็มหน้าให้ เต็มหรือยังคะ เต็มละ อ๋อ อันนี้มันมีอยู่ครึ่งหน้าลูก ถ่ายมาให้เห็นแค่บทที่ 5 ครึ่งหน้า พร้อมนะคะ อ่านแล้วเนอะ อ้าวละ ครูอ่านให้ฟังแล้วน้องก็อ่านแนนอยู่ที่บ้านนะคะ บทนี้ครูอาสา ชวนกันมาเล่านิทาน เด็กน้อยฝึกเขียนอ่าน นำอาหารมาแบ่งปัน คล้องจองคำสัมผัส บรรจงจัดคัดคำนั้น เรียงร้อยถ้อยจำนัน สี่คำพลันเป็นบทกลอน ในบทนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องของนิทาน มีนิทานมาให้หนึ่งเรื่องนะคะ แล้วก็มีคำคล้องจอง คำสัมผัส แค่สี่คำเราเอามาต่อกัน มีคำสัมผัสคล้องจอง ก็เป็นบทกลอนได้แล้วค่ะ นะ นิทานนี้จะเป็นบทกลอนหมดเลย อ่านแล้วสนุกนะคะ มีคำสัมผัสคล้องจองด้วยนะ เอาค่ะ มาแล้ว มาแล้ว ครูแก้วของเรา วันนี้วันเสาร์ คอยเฝ้าด้วยใจ ครูแก้วมาคู่กับครูสดใส ถือถุงใบใหญ่ ใส่อะไรนะ จ้อยแดงแท่งไฟ วิ่งไม่ลดละ ถือกระบะ จะไปช่วยครู ถุงมีขนม ข้าวนมสบู่ หยิบออกมาดู หนูหนูดีใจ มีผู้ใจบุญเกื้อหนุนห่วงใย ฝากของถุงใหญ่มาให้พวกเรา ตอนนี้แหละค่ะ ตอนนี้ละมีคุณครูมากี่คนคะ2 คน
สองคนครับ
สองคนค่ะ
คือครูแก้วกับครู
สดใส
โอ้วันนี้วันนี้วันเสาร์แสดงว่านักเรียนไม่ได้ไปโรงเรียน
สดใส
ครูแก้วกับครูสดใสมาหาเด็กๆ
เดี๋ยวความ อ่านเลยตอบอะไรไม่ได้สักอย่าง
โอ้ย ถือถุงมาด้วยถือถุงใบใหญ่เลยเอ๊ะแล้วมีนักเรียนชื่ออะไรไปรับครูบ้างนะคะ
ได้แดงแท่ง
จ้อย แดงแท่ง
ด้อยแดงแท่งไผ่
ถ้อยแดงแท่งไฟวิ่งไปรับครูแก้วกับครูสดใส โอ้ยครูสดใสถือของมาเยอะเลยเอ๊ะในถุงมีขนม มีข้าวมีนม
มีสบู่
มีสบู่โอ้ใครให้มาคะเนี่ย ผู้ใจบุญเห็นไหมคะมีผู้ใจบุญเกื้อหนุนห่วงใยเราฝากของถุงใหญ่มาให้พวกเราด้วย ครูแก้วใจดีมีเรื่องมาเล่านิทานก่อนเก่าเอ้ามาไวๆตัวเล็กนั่งหน้าถัดมาตัวใหญ่ ล้อมวงกันไป
ครูคะ
ดีไหมพวกเรา
ดารากำลังเข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมาให้ทันนะคะ ดีครับค่ะครูพวกหนูรอเล่า
โอเคค่ะ
เมื่อถึงวันเสาร์คอยเฝ้าไม่คลายครูเริ่มว่ามีเศรษฐีพ่อไม้ เลี้ยงดูลูกชายเช้าสายห่วงใย วันนี้วันเสาร์ครูแก้วใจดีมีเรื่องมาเล่าให้ด้วยเป็นนิทานบอกว่ามาเร็วๆลูกตัวเล็กนั่งหน้าตัวโตนั่งหลังนะคะ ทีนี้ก็เล่าเลยครูเริ่มว่ามีเศรษฐีพ่อไม้ คำว่าเศรษฐีนี่คือจนหรือรวยคะ รวย
รวยครับ
รวยร่ำรวยครับ
พ่อไม้ เมื่อวานนี้ครูติ๋มบอกว่าพ่อไม้คือคนที่แต่งงานแล้วเสร็จแล้วภรรยาเสียชีวิตเขาเรียกพ่อไม้ก็คือไม่มีเมียนั่นเอง เลี้ยงดูลูกชายมีลูกชายนะคะเศรษฐีพ่อไม้คนนี้มีลูกชายด้วย เมื่อลูกเป็นหนุ่มชุ่มชื่นหัวใจ รีบพาลูกไปฝากให้บทเรียนวัดพ่อเคยบวชท่องสวดอ่านเขียนให้ลูกภาคเพียรปรับเปลี่ยนฝึกตนถวายอาหารศีลทานกุศลพระลูกเวียนวนท่องบนตำนาน เมื่อลูกเป็นหนุ่มก็จะให้ลูกไปบวชเรียนในสมัยก่อนเนี่ยนะคะเด็กผู้ชายเนี่ยจะเรียนหนังสือได้ก็ต้องไปที่วัด ไปที่วัดอย่างเดียวเลยก็เลยนำลูกเนี่ยไปเรียนหนังสือที่วัด เพื่อที่จะให้พระสงฆ์เนี่ย ฝึกนิสัยสมัยเพราะว่าอยู่ที่วัดเนี่ยระเบียบวินัยพระสงฆ์เนี่ยจะเนียบเลยตื่นกี่โมงตื่นมาแล้วทำอะไรล้างถ้วยล้างจานซักผ้าอะไรทำคนเดียวหมดเลย ให้พระสงฆ์เป็นคอยขัดเกลาคอยสอนหนังสือด้วยนะ ถวายอาหารศีลทานกุศลต้องเป็นคนอยู่ในศีลในธรรม ศีลห้าเนี่ยต้องอยู่ในศีลห้าให้ได้ก็ให้พระสงฆ์เป็นคนสอน อยู่ที่วัดก็พระบวชอยู่ที่วัดก็อ่านหนังสือท่องหนังสือ เพื่อที่จะนำไปสอนคนต่อๆไปได้เป็นพระเอาไปสอนประชาชนคนต่อไปได้นะคะเนี่ยพอลูกโตขึ้นก็เอาไปบวชให้เรียนหนังสือ ให้พระเป็นคนสั่งสอนอบรมนะคะ เมื่อพ่อชราลูกยาสงสาร อยากกลับไปบ้านช่วยงานดูแล จึงสึกจากพระมานะแน่วแน่เลี้ยงพ่อยามแก่ รักแท้ห่วงใย ลูกสึกวันนี้เศรษฐีดีใจ ขี่ม้าเร็วไว ไม่ทันไตร่ตรอง ตอนนี้ เรียนไปละ บวชไปละเนี่ยตอนนี้ก็พ่อชราพ่อชราคือพ่อแก่แล้วใช่ไหมคะ พ่อแก่แล้วลูกก็เลย พ่อแก่ละเรามาดูพ่อดีกว่า ก็เลยจะสึกจากพระ พ่อก็ดีใจเอาละลูกจะสึกวันนี้ละจะมาอยู่ด้วยละนะคะก็ดีใจก็ขี่ม้าไปไม่ทันไตร่ตรองเอ๊ะขี่ม้าทำไมต้องไตร่ตรองด้วยทำไมต้องคิดด้วยนะคะ ลองดูซิว่าจะคิดว่ายังไง เอาละแสดงว่าเอาม้าไปรับลูกและสมัยนั้นไม่มีรถเนาะต้องขี่ม้าไปรับลูก ไปรับลูกยาม้าหนึ่งคนสอง เอาม้าไปตัวเดียวคนจะขี่สองคน เดินทางไม่คล่องต้องทำอย่างไร ต่างฝ่ายต่างเกี่ยงถกเถียงกันใหญ่ ตกลงกันได้ให้พ่อขี่ม้าส่วนลูกจูงเดินเพลิดเพลินอุราหญิงสาวผ่านมาว่าให้ได้ยิน เศรษฐีทำไมช่างใจร้ายสิ้นให้ลูกเดินดินเหงื่อรินท่วมกาย ม้าหนึ่งคนสองจะขี่ยังไงเถียงกันไปเถียงกันมา ตกลงให้พ่อขี่ม้าก่อน เสร็จแล้วลูกก็จูงเดินมา ให้พ่อขี่ม้าเดินมาทีนี้ พอเดินมาละ ก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง ว่าให้ได้ยิน เศรษฐีเนี่ยใจร้ายจังเลย ให้ลูกเดินตัวเองขี่ม้า ว่าอีกละนะคะ ให้ลูกเดินตัวเองขี่ม้า เอาละสิ พอโดนคนว่าแล้วคิดหนักค่ะ คิดหนัก จะทำยังไงต่อไป จะทำยังไงต่อไป เศรษฐีนิ่งนึก รู้สึกละอาย ตนเองสบาย ลูกชายเหนื่อยล้า เปลี่ยนให้ลูกขี่ ก็มีคนว่า ลูกชายนั้นหนา หารู้คุณคน บวชเสียผ้าเหลือง สิ้นเปลืองเสียผล ให้พ่อทุกข์ทน ตนสุขกายา พ่อลูกกลุ้มจิต นั่งคิดปรึกษา แล้วขึ้นหลังม้า ขี่มาสองคน ขี่มาไม่นาน ชาวบ้านด่ากล เอาละ เมื่อกี้เศรษฐีก็น่าอายใจตายละ ตนเองขี่ม้าสบาย ลูกชายเหนื่อย เดินมาเหนื่อย ก็เปลี่ยนกันมั่ง เปลี่ยนให้ลูกขี่ ตัวเองเดินมั่ง ก็มีคนว่าอีกอะ ลูกชายนั้นหนาเนี่ยไม่รู้คุณคนของพ่อเลย บวชเสียผ้าเหลืองใช่เปล่า อุตส่าห์ไปบวชมาละ ยังให้พ่อต้องลำบากเดิน ตัวเองสบายขี่ม้าสบาย พ่อลูกก็กลุ้มอีกละ ทำยังไงอะ ให้พ่อขี่ก็โดนด่า ให้ลูกขี่ก็โดนว่า นั่งคิดปรึกษา ก็เลยขี่ม้าทั้งสองคนเลย ขี่มาไม่นานก็มาเจอชาวบ้าน มาเจอชาวบ้านด่าอีกละ เจอชาวบ้านด่าว่าไงคะ เจอชาวบ้านด่าว่าไง ใจร้ายเหลือทนนี่คนอะไร ม้าหนักหลังแอ่นวิ่งแล่นไม่ไหว คนไร้หัวใจต้องไปอเวจี พ่อลูกฟังคำช้ำใจเหลือที่ โดดลงทันทีมีแต่ทุกข์ใจ พ่อลูกสับสนกังวลสงสัย จะทำแบบไหนใครก็ว่าเอา แล้วจูงม้าเดินเพลิดเพลินป่าเขา ผ่านแนวลำเนาเข้าเขตชุมชน เอาละโดนว่าละใจร้ายจังเลย สองคนกันเนี่ยหนักก็หนักม้าหลังแอ่นเลยเนี่ย มันจะไปไม่ไหวแล้วนะเนี่ย คนอะไรไม่มีหัวจิตหัวใจ ข้ามเขม้าต้องไปตกนรกอเวจีซะละ พ่อลูกได้ฟังคำเขาแช่ง ชาวบ้านแจ้งไปตกนรก อ้าวช้ำอกช้ำใจทำยังไงดีเนี่ย ก็โดดลงหลังม้าเลย สับสน กังวลจะทำแบบไหนเนี่ย ทำยังไงใครเขาก็ว่า ไม่ขี่ไม่เขอมาละ จูงม้าเดินทั้งสองคนเลย พอมาผ่านป่าเขาลำเนาไพรเสร็จละ ก็เข้าเขตชุมชน ไปคนในเมืองไปเจอคนในเมืองผ่านเข้าเมืองจะถึงบ้านละ ชายหนุ่มกลุ่มใหญ่แปลกใจเหลือล้นพ่อลูกสองคนทนเดินมาไกล มีม้าไม่ขี่นี่เพราะอะไร มันน่าสงสัยไม่บ้าก็เมา ช่างโง่หนักหนา นักหนาปล่อยม้าตัวเปล่าส่วนคนนั้นเล่าย่ามเท้าเดินมาโอ้มาเจอเข้าเขตชุมชน คนชายหนุ่มกลุ่มใหญ่ ว่าให้อีกละ ม้ามีไม่ขี่โง่หรือเปล่าเนี่ยไม่บ้าก็เมาแล้วเนี่ย นะคะปล่อยม้าเดินมาตัวเองเนี่ยย่ำเท้ามาเหนื่อยก็เหนื่อยมีม้าทำไมไม่ขี่อ่ะโดนว่าอีกละ นะคะ โธ่คนอะไรช่างไร้ปัญญาแล้วหัวเราะร่าพากันเดินไปโอ้หัวเราะเยาะด้วยนะ ชายกลุ่มนี้หัวเราะเยาะด้วยไม่บ้าก็เมาละมีม้าไม่ขี่ พ่อลูกได้ฟังนั่งถอนใจใหญ่ เหน็ดเหนื่อยกายใจไม่อยากพูดจาชวนพ่อพักก่อนนอนกันเถิดหนาตลอดทางมาถูกด่าช้ำใจ เศรษฐีได้คิดเลิกจิตหวั่นไหวจะทำอย่างไรใครก็วิจารณ์ ว่าละทีนี้พ่อลูกได้ฟังก็โอ๊ยเหนื่อยจังเลย กายก็เหนื่อยไม่พอยังไม่เหนื่อยใจโดนด่าโดนว่าอีกก็เลยเอาพักก่อนเถอะพ่อกับลูกก็พักก่อนตลอดทางมาเนี่ยโดนด่าหมดเลยเศรษฐีก็พอได้พักสักแป๊บหนึ่งก็คิดได้ เลิกจิตหวั่นไหวจะทำอย่างไรใครก็วิจารณ์ไม่สนละเศรษฐีได้คิดเลิกจิตหวั่นไหวก็คือไม่หวั่นไหวตามคำด่าแล้วลูก มันว่าอย่างใดก็จ้างมัน ขืนพักที่นี่คงมีชาวบ้านมาพูดระรานรำคาญหัวใจ
คุณครูครับ
หากเราทำดีค่ะ
เน็ตดีแล้วเหรอคะ
อะไรลูก
เน็ตดีแล้วเหรอคะเน็ตดี
ขืนพักที่นี่คงมีชาวบ้าน มาพูดระรานรำคาญหัวใจ หากเราทำดีมีจิตแจ่มใส ใครพูดอย่างไรไม่กลัวคำพานแล้วชวนลูกยาขี่ม้ากล้าหาญพ่อลูกเบิกบานถึงบ้านปลอดภัย ก็พักที่เนี่ยรีบกลับเถอะถ้าอยู่ที่นี่เดี๋ยวใครผ่านไปผ่านมาก็ดุนด่าอีกอะนะคะจะมาพูดให้รำคาญหัวใจละก็เลยตัดสินใจบอกว่าถ้าเราทำดีแล้วเนี่ย ทำไปเถอะลูกไม่ต้องสนใจใคร เชื่อมั่นในตัวเองถ้าตัวเองทำดีนะไม่ต้องไปสนใจใคร ก็ชวนลูกขี่ม้ากลับบ้านเลยแสดงว่าขี่ม้าทั้งสองคนกลับบ้านถึงบ้านปลอดภัย เอาละนิทานจบละ นิทานจบแล้วแก้วตาสดใส ชวนเด็กเล็กใหญ่ไปเดินเล่นกันเด็กๆเพลิดเพลินเดินชมโน่นนั่นสนุกสุขสันต์ทันกับเวลา เล่นแล้วมาเรียนอ่านเขียนเถิดหนา ในภายภาคหน้าวิชาเลี้ยงตน เด็กดีของครูเรียนรู้ฝึกฝนขยันอดทนยากจนไม่มียึดหลักพอเพียงไม่เลี่ยงหลีกหนีทำดีคิดดีชีวีก้าวไกล นิทานจบแล้วครูแก้วตากับครูสดใสก็ชวนเด็กๆไปเดินเล่นกันชมนั่นชมนี่มีความสุข เสร็จแล้วก็ เล่นแล้วก็ค่อยมาเรียนกันใหม่วิชาที่เรียนคือบอกว่าถ้าเราตั้งใจเรียนตอนเล็กๆโตไปภายหน้าเราจะมีวิชาเลี้ยงตนไปจนใหญ่ เราเรียนอะไรเราก็จะได้วิชานั้นแหละเราไปเรียนตำรวจเราก็ได้เป็นตำรวจเลี้ยงตัวเองเป็นไปเรียนครูก็เป็นครูไปเรียนทหารก็เป็นทหาร ไปเรียนหมอก็ได้เป็นหมอเอาวิชาหมอวิชาทหารน่ะมาเลี้ยงตัวเองยามเติบใหญ่นะคะ เขาบอกว่าเด็กดีเนี่ยต้องเรียนรู้ต้องหมั่นฝึกฝนขยันและอดทนถ้าขยันและอดทนเนี่ยยากจนไม่มี ยึดหลักพอเพียงด้วยนะคะนะไม่สุรุ่ยสุร่าย คิดดีทำดีชีวีก้าวไกล คุณครูแก้วตาพาครูสดใส สอนเด็กด้วยใจห่วงใยเอ็นดูเด็กๆรำลึกนึกพระคุณครูเสียสละเพื่อหนูอุ้มชูเมตตา หนูจะจดจำครูพร่ำสอนมาขอน้อมวันทาบูชาคุณครู เห็นไหมคะก็ครูสอนเสร็จแล้วก็เด็กๆก็นึกถึงพระคุณครูวันเสาร์ก็ยังมาสอนอีกนะคะ เอาละค่ะนิทานจบละบทกลอนจบละทีนี้เรามาดูอ่านเสริม เรื่องไตร่ตรองก่อนเชื่อ เขาบอกว่าไงเขาบอกว่าทุกคนมักมีสิ่งที่หวังสิ่งที่พึงปรารถนา หนูสังเกตตรงปรารถนานะลูกมีรอเรือสองตัวนะคะปรอารอถอนะนออานาปรารถนาถ้าเรามุ่งมั่นในสิ่งใดแล้วพยายามปฏิบัติ ให้ถูกทิศถูกทางก็อาจสมปรารถนาได้ ขณะเดินทางไปสู่จุดหมายสิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญคือความเชื่อซึ่งเปรียบเสมือนหางเสือเรือ หางเสือเรือเนี่ยนะลูกมันจะเป็นแผ่นบางๆเป็นแผ่น มันจะอยู่ใต้น้ำนะคะเป็นแผ่นอยู่ใต้น้ำเขาจะใช้บังคับโดยพวงมาลัยกลมๆที่อยู่ข้างบนน่ะเวลาเขาขับเรือเขาจะใช้พวงมาลัยหมุน เขาหมุนหางเสือเรือให้มันจะเลี้ยวทางไหนไปทางไหนนะคะเขาจะหมุนตรงนั้นและหางเสือเรือที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยมันก็จะ เบี้ยวไปตามนั้นเรือก็จะไปตามที่เราต้องการให้ไป ความเชื่อเหมือนเปรียบเสมือนหางเสือเรือ หรือเปรียบเสมือนพวงมาลัยรถ ถ้ามีความเชื่อในทางที่ผิดก็อาจเดินทางผิดทิศผิดทางได้ นะคะ แต่ถ้าเดินเบนไปทางขวา หรือเบนไปทางซ้าย ก็ทำให้เหน็ดเหนื่อยเสียเวลา หรือบางทีต้องสูญเสียสิ่งที่หวัง ดังนิทานคติธรรมเรื่องพราหมณ์ผู้หนึ่งซื้อแพะมาแล้วแบกขึ้นบ่าเพื่อเดินทางได้นิทานอีกหนึ่งเรื่องละค่ะ ได้นิทานอีกหนึ่งเรื่องละ แบกขึ้นบ่าเพื่อกลับบ้าน ระหว่างทางมีนักเลง3คนอยากได้แพะ จึงออกอุบายให้แต่ละคนแยกกันเดินสวนทางกับพราหมณ์ มี3คนนะ แยกกันไป คนหนึ่งไปตังหน้า อีกคนหนึ่งอยู่กลางตาง อีกคนหนึ่งอยู่ปลายตาง แยกกันเพื่อที่จะไปเจอพราหมณ์คนเดียวเนี่ย ถ้าอยู่ด้วยกันเนี่ยพราหมณ์มันไม่เชื่อ ต้องแยกกันเจอคนละคน แล้วพูดให้พราหมณ์ไขว้เขว ว่าสัตว์ที่แบกมานั้นน่ะเป็นสุนัข ไปเจอคนที่หนึ่ง พราหมณ์ พราหมณ์ อันนี้หมานะเนี่ยไม่ใช่แปะแล้วเนี่ย ผ่านมาละ ไปเจอคนที่สอง พราหมณ์ ไอ้ที่แบกอยู่เนี่ยเขาว่ามันเหมือนหมานะ มาเจอคนที่สาม พราหมณ์ไม่ใช่แปะแล้วเนี่ยไม่ใช่อะไม่ใช่แปะละหมาแน่ๆในที่สุดพราหมณ์ก็ทิ้งแพะ ทำให้นักเลงทั้งสามได้แพะไป แต่ถ้าเราเชื่อสิ่งใดควรคิดไตร่ตรองให้รอบคอบ เพราะบางครั้งอาจถึงจุดหมายช้ากว่าที่ควร หรืออาจสูญเสียสิ่งที่มุ่งหวัง เห็นไหม ถ้าเราทำความดีทำถูกต้องแล้วไม่ต้องไปสนใจใคร นะ ใครจะว่ายังไงเราเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ได้นิทานสองเรื่อง ตอนนี้ละค่ะ เอาละ จบนิทาน อันนี้ครูติ๋มเล่า ครูติ๋มอ่านให้ฟัง และเสร็จแล้วฝากน้องไปอ่านลืมแหมกำนะคะ อ่านทบทวนอีกทีหนึ่ง น้องไปอ่านทบทวนอีกทีหนึ่งนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่สอนด้วยก็ได้ แต่ตอนนี้ น้องเอาทักษะภาษามาก่อนเลยลูก นะคะทำทักษะภาษามาก่อนเลย หน้า 44 ถึง 46 ค่ะ ทักษะภาษามาเลย หน้า 44 ค่ะ เมื่อวานนี้มีนิดเดียวเนาะเหลือเวลาเยอะเลย แต่วันนี้นี่ น่าจะได้เขียนเยอะหน่อยนะคะ อ้าวน้องดูหน้า 44 เจอหรือยังคะ เมื่อกี้เสียเวลาไปเกือบ10 นาทีเลย ขอโทษด้วยลูก เจอละหน้า 44 ข้อ 1 ใครมีปัญหาข้อไหนถามได้เลยนะคะ ใครสงสัยข้อไหนถามได้เลยลูก ข้อ 1 ครูอาสาที่นำของมาให้เด็กๆและเล่านิทานให้เด็กฟังชื่ออะไร มีกี่คนนะคะ ครูแก้วตามาคู่ครูสดใส เพราะฉะนั้นมีครูอยู่ 2 คนชื่อครูแก้วครูไม่ใช่ครูแก้วตา
ข้อหนึ่ง
ข้อ 1ลูกข้อ 1
คือให้ตอบชื่ออะไรเหรอครับ
ข้าชื่ออะไรครูชื่ออะไรลูก ครูแก้วกับครู สดใส ข้อ 1ตอบเลยครูชื่ออะไรครูแก้วกับครูสดใส มี2 คนตอบชื่อครูเลยค่ะ ครูแก้วครูสดใส ข้อ 2เด็กๆที่วิ่งไปต้อนรับครูชื่ออะไรบ้างมีกี่คนนะเมื่อกี้ มีอยู่ 1 2 3 4มีอยู่ 4 คน ชื่ออะไรมั่งนะคะ บอกชื่อมาเลย ถ้าหนูจำไม่ได้หนูดูในภาษาพาทีได้ลูก ภาษาพาทีหน้า 64มี 4 คนชื่ออะไรนะจ้อยแดงแท่งไฟ ใช่ไหมคะ จ้อยแดงแท่งไฟวิ่งไม่ลดละรีบถือกาบะจะไปช่วยครู เห็นครูถืออะไรมาเยอะแยะก็จะไปช่วยครูถือ ข้อ 2ค่ะบอกชื่อนักเรียนมาเลยบอกชื่อเด็กๆมาเลย ข้อ 3เพราะเหตุใดเศรษฐีพ่อไม้จึงส่งลูกชายไปบวช ทำไมถึงส่งลูกไปบวชเพราะต้องการให้ลูก ได้เรียนหนังสือ ให้พระได้อบรมบ่มนิสัย ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบใจเด็กๆทุกคนลูกขนาดเข้ารอบ 2แล้วยังมีคนเข้ามาเยอะเลย ขอบคุณมากค่ะ ใครจะถามข้อไหนถามเลยนะคะ
ไม่สี่สี่ให้ทำอะไรเหรอ
ค่ะ
พูดดัง
ข้อที่สี่ ข้อที่สี่มีเหตุการณ์อยู่สี่อย่าง หนึ่งใครขี่ก่อนนะคะใครขี่ม้าก่อน
ไม่ได้ขี่สี่สี่ทำยังไงเหรอ
ข้อที่สี่หนึ่งพ่อขี่ก่อน หญิงสาวว่า นะคะพ่อใจร้ายทำให้ลูกเดินลูกเหนื่อยนะ เหตุการณ์ที่สองเปลี่ยนให้ลูกขี่ โดนด่าอีก นะคะลูกเนี่ยไม่รู้จักบุญคุณพ่อให้พ่อเดินลูกขี่สบาย เหตุการณ์ที่สาม ขี่ทั้งสองคน โดนด่าอีก ทำไมใจร้ายจังเลยให้ม้านั่งม้าถึงสองคน ม้าหนักนะเนี่ยมันจะเดินไม่ไหวอยู่ละ เหตุการณ์ที่สี่ ลงเดิน ลงเดินหมดเลยโดนว่าอีกละบ้าหรือเปล่าเนี่ยทำไมโง่จังเลย มีม้าไม่ขี่ อันนี้คือข้อสี่นะคะมีสี่เหตุการณ์ เกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง บอกด้วยนะคะใครว่าให้ว่าเรื่องอะไร6ข้อเองค่ะ มีปัญหาข้อไหนถามเลย เดี๋ยวคนหนึ่งเผื่อเวลาให้ลูก ข้อห้า ความคิดของหนูเลยค่ะถ้าหนูเป็นเศรษฐีหนูจะทำยังไง หนูไม่รู้อะไรลูก
ครูครับต้องเขียนคนด่าไหมครับ
ข้อไหนนะคะ
คนที่มาว่า
ต้องบอกว่าเขาว่ายังไงพอละค่ะ ค่ะบอกว่าอย่างเหตุการณ์ที่หนึ่ง ให้ พ่อขี่ม้าก่อนมีคนว่า พ่อใจร้ายให้ลูกเดินเนี้ยค่ะสั้นๆ เหตุการณ์ที่หนึ่งพ่อขี่ม้าลูกเดินมีคนว่าพ่อใจร้าย เหตุการณ์ที่สองให้ลูกขี่ม้าพ่อเดิน มีคนว่าลูกไม่รู้บุญคุณพ่อเนี่ย สรุปมาสั้นๆ
เสร็จแล้วครับครูครับ
โอ้เก่งจังเลยข้อ4ลูกข้อ4ความคิดหนูข้อ5ค่ะข้อ5ความคิดหนูเลยถ้าหนูเป็นเศรษฐีหนูจะทำยังไง บอกเหตุผลด้วยนะคะหนูจะทำยังไงเพราะอะไร แล้วก็
ทำถึงหน้าที่เท่าไหร่ครับ
46ครับ46ทำก็ข้อ6ปอลูก เดี๋ยวครูเผื่อเวลาให้นิดหนึ่งโอ้แล้วชั่วโมงต่อไปหนูมีเวลาพักแป๊บเดียวนะคะ
ครูครับ
ครับผม
ทำเสร็จแล้วออกเลยได้ไหมครับเพราะผมต้องไปเรียนย้อนก่อนนะครับ
เด้อค่ะ โอเคลูกโอเคค่ะได้
สวัสดีครับครูครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะครูค่ะ
วันพฤหัสเจอกันนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย
ค่ะ ถ้าใครยังไม่เสร็จชั่วโมงนี้น้องเอาไปเป็นการบ้านได้นะลูกเพื่อเพิ่มไปอีก2ข้อ3ข้อไปได้
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับงั้นชั่วโมงนี้พอก่อนเนาะ
เสร็จแล้ว
ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบใจนักเรียนทุกคนนะลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะวันพฤหัสเจอกัน
หนูอยู่บ้านคนเดียวค่ะ
บ๊ายบาย
เหรอระวังนะลูกอยู่บ้านคนเดียว
บ๊ายบายค่ะ
เวลาใคร